สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมพา น้องเฮงเฮงกับน้องนำโชคมาทักทายนะครับผมวันนี้จะมาร่วมฝึกฝน ทำยำขนมจีนทานกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ยำขนมจีนนะครับมี เห็นกันไหมนะ มุมกล้อง ยำขนมจีนนะครับก็มี อันนี้ผมใช้ปลาซาบะนะครับผมเป็นปลาซาบะเจนะครับผมแล้วก็มีพริกมีมะเขือเทศ มีผักชีมีใบสะระแหน่แล้วก็มีถั่วแตงกวาแล้วก็ขนมจีนนะครับผมส่วนผักเนี่ย ก็ท่านผู้ชมก็ เลือกตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีสะระแหน่มีผักชีมีถั่วที่ผมใส่ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นไปก็ได้นะครับลูกชิ้นเจ หรือว่า ไส้กรอกไปก็ได้นะครับผม ผมจะให้ดูว่าลักษณะปลาซาบะเจเป็นยังไงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปลา ถ้า ท่านผู้ชมอยากได้ก็ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับมันมีขายอยู่ครับผมขายแบบออนไลน์ก็มี นะครับผมเดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากแล้วครับ นี่ก็เป็นเมนูที่ผมไม่เคยทำกินเหมือนกันวันนี้จะมาร่วมฝึกฝนไปกับท่านผู้ชมนะครับผม ครั้งแรกผมก็จะใส่พริกลงไปก่อนนะครับ ใส่มะเขือเทศ ใช้เต้าหู้ก็ได้นะครับใช้เห็ดก็ได้ คือมีเครื่องเยอะๆยิ่งดีนะครับผม นำโชคไม่เอาโหเล่นอะไรเฮงไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา พ่อถอดพ่อใส่แบบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงซุปหรือรสดีนะครับรสดีเจ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ กับปริมาณตามที่เราชอบเลยนะครับเฮงไม่เอาไม่เอาลูกพ่อเข้ากล้องเห็นไหม เออ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะนาวนะครับ ยำถ้าใส่น้ำมะขามก็จะดีนะครับผม น้ำมะนาวจะเปรี้ยวโดดแต่ถ้ามีน้ำมะขามไปด้วยมันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม ปลาร้ามี2แบบนะครับ ปลาร้าเจนะครับผมแบบนี้จะมีเขาจะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วมันจะ drop กลิ่นลงมาหน่อย แต่ผมไม่ค่อยชอบกิน คนอีสานนะครับหมักตุตุนะ มีกลิ่นหน่อยๆนะแซ่บตัว หมักกันสี่ ได้กินแล้วมีแรง กินปลาร้าแต้แต้แท้แท้ ปลาร้าเจนะครับไม่ต้อง ใส่เยอะกลิ่นมันแรง จริงๆถ้าเราจะทำลาบขนมจีนเราก็ทำได้นะครับ เพียงแค่ใส่ข้าวคั่วไปก็เป็นลาบขนมจีนแล้วแซ่บ นี่ผมก็จะใส่น้ำตาล ไปหน่อย นิดเดียว ผมจะขยี้ให้มะเขือเทศมันแตก ชิม ต้องทำรสจะออกจัดๆหน่อยเพราะขนมจีนเราใส่ขนมจีนไปด้วย ซีอิ๊วหน่อย เกลือไม่ต้องใส่ เพราะว่า ปลาร้ามันมีความเค็มอยู่แล้ว ผ่านการเค็มมาแล้ว นะครับ ปลาซาบะเอาไปทอดก่อนนะครับถึงจะอร่อยนะครับ ถึงจะแซ่บ ทีนี้เราก็จะใส่ ปลาซาบะเจลงไป ใส่ผักต่างๆลงไปเลย คนให้เข้ากัน รสชาติเราก็ทำตามใจชอบเลยนะครับผม ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบอะไรก็จัดไปครับ มีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้น มีถั่วก็ใส่ถั่ว มีไส้กรอกก็ใส่ไส้กรอกครับผม ไปทอดก่อน มีโปรตีนก็ใส่โปรตีนนะครับผม ขนมจีนผมใส่เพิ่มเพราะผมลวก กินไม่ค่อยเก่งหรอกครับผม อยู่คนเดียวกินไม่เก่ง แซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม เราจะทำน้ำยำ เราจะต้องทำน้ำให้มันเข้มข้น เพราะว่าขนมจีนมันจืดนะครับผม โอ้ยน้ำลายแตกสดๆเลยพี่น้อง ของมันแซ่บเลยที่นี่ เฮงนำโชคไม่เอาลูกนำโชคขึ้นหาพ่อมา ขึ้นมาหาพ่อ ขึ้นมา พี่เฮงขึ้นมาแล้วเออขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาสิ ขึ้นมานี่ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้น ขึ้น บอกง่าย บอกง่าย ดีดีดี เก่งเก่ง ขึ้น เออ ขึ้น เนี่ย ฉลาดยิ่งกว่าคนอีก สะอาดก็สะอาด อาบน้ำสองสามรอบ เออ ชิมนะที่นี่ พี่น้องเอ้ยแซ่บโอ้ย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  ขึ้นมากัน ยัง ครับ เป็นเมนูที่ทำครั้งแรกนะเนี่ย ถ้าอยากกินลาบก็ใส่ข้าวคั่วไปแค่นั้นก็เป็นลาบแล้วนะครับ ลาบขนมจีนกับแป้งเอา เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ยำขนมจีนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมได้ทำอาหารกินเจแบบไม่จำเจนะครับ มังสวิรัติก็ได้นะครับผม ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ น้ำลายแตกแล้วครับ